โอเคนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม RUN ZEEDZAD แล้วในวันนี้นะครับ เราก็จะมา เล่นเกม Blox Fruits นะครับ ก็ในวันนี้นะครับ ผมอยู่ในรหัส กระจงกับคลิป ฟาร์มตั้งแต่เลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลห้าสิบนะครับ ก็ เราจะใช้เป็นผลนะครับ เดี๋ยวผมใช้รหัสตึงผมรหัสรหัสรหัสเทพเออรหัสเทพผมสุ่มให้ โอเคไปกันเลยดีกว่า let's go ออกเดินทางได้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราให้รหัสเทพวาร์ปมาเลยแล้วกันนี่นะครับ ตอนนี้ผมให้รหัสเทพผมวาร์ปมาเป็นที่เรียบร้อยก็ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มผลกันดีกว่า ตอนนี้ผมมีตังค์อยู่สามแสนสองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบเอ้ยยี่สิบหกก็ผมใช้ ตังค์ทั้งหมดสี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท โอเค สุ่มเลยแล้วกัน ได้ผล ผลอะไรอ่ะ ผลแสงเหรอ ผลอะไรไม่รู้จักอะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราให้ผลให้ รหัสเทพเอ้ยรหัสไก่ เจ็บมาก โอเค เออ เราจะกินเลยนะครับ เลย มัม อุ้ยผลแสงจริงๆด้วย ว้าว ตึงกว่ารหัสผมอีกอะ โอเคนะครับก็ตอนนี้เราเดินทางมาถึง เอ่มเกาะแรกเกิด เกาะแรกเกิดเป็นที่เรียบร้อยโอเคงั้นก็ set spawn ก่อนเลยแล้วกัน ก็คือการ ไอ้นี่เซตที่เกิดโอเคงั้นก็ เริ่มการฟาร์มเลยดีกว่า ชูมัดใหม่เลยนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนเกาะนะครับก็ เราก็จะเปลี่ยนเกาะไปเป็นเกาะที่สองน่าจะเกาะลิงมั้ง เท่าที่ผมจำได้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ เดินทางมาถึงเกาะที่เราต้องมาอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ set spawn ก่อน ที่ผมอยู่ที่เวลสิบห้าเพราะว่า ผม มันให้ผมย้ายเกาะผมก็เลยมาก่อนนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็มาตีลิงกันดีกว่า ไปรับ quest ก่อน โอเคก็ เดี๋ยวเราจะเอ่อให้ถึงเวลยี่สิบห้าแล้วกันในเกาะนี้ ไม่รู้นะครับก็เอาให้มันตี Gorilla King ได้อะนะครับ โอเค ได้ตังค์แปดร้อยบาท โอ้ตีแรงมาก โอเคงั้นเดี๋ยวผม ปุยนะครับทำไมผมถึงเลือกสองแสน ตายก็ตายอยู่ตรงนี้ นี่ โอเค ตอนนี้ผมเลเวลสี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ ก็เป็นอะไรที่ทั้งเหนื่อยทั้งนานนะครับ เพราะว่าตอนนี้ <laughs> ผมอัดมาทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงสิบเอ็ดนาทีห้าสิบหกวิครับ เป็นอะไรที่หนูนานมากนะครับ โอเคก็งั้นเดี๋ยว อีกสามเวลเท่านั้นก็งั้นเดี๋ยวผมขอไปรับ quest ก่อนแล้วกันไหนลองตีสิตูดผมตีผมตีตัวเองเกือบตายอุ้ยผมได้อันนี้แล้ว ว้าว เท่มากแล้วก็สวยมาก โอ้ผมเปลี่ยนดาบได้ไหมอันนี้ไม่เท่เลยหรือมันดี มันอาจจะดีก็ได้นะ ไม่เป็นไรงั้นผมใช้อันนี้ก็ได้บูทต่อ ผมจะเวลสี่เอ้ย ผมจะห้าสิบแล้วโอเคจะห้าสิบแล้วอีกแค่ไม่กี่นาที แต่ตอนนี้รอไปชั่วโมงหนึ่งแล้วนะเฮ้ยตัวนี้มันไปไม่ได้ มันไปไม่ถึง เราต้องเอาแค่ฝั่งนี้นะครับปึ๊บปึ๊บมันมาได้เหรอเฮ้ยอยู่ในการต่อสู้อีกแล้วอุ้ยอุ้ยตายเลยเรียบร้อยอุ้ยห้าเอ็ดเลยเหรอ เฮ้ย เกินไปเปล่าโอเค โอเคนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้า เย้เย้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเย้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 บ๊ายบาย